รับนามที่เคารพ กับผมนายชวลิตยาคล้ายผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมติ ด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้กำหนดยุทธศาสตร์การใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ โดยจะทำโครงการ ประชารัฐร่วมใจ เพื่อพัฒนาประชาธิปไตย ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ อุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบุรี การประชาสัมพันธ์และสนับสนุนข้อเสนอแนะ ในการรณรงค์
ตามโครงการประชารัฐร่วมใจ เพื่อพัฒนาประชาธิปไตย รณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ ในวันนี้นะครับ
ยานซึ่ง ร่วมถ่ายภาพกับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ทีมปั่นจักรยานก่อนนะครับจากนั้น ตลอดเส้นทางนะครับ โบราณและก็คนขี่ไม่โบราณนะครับได้หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเตรียมไปนะครับทีมผ่อนคลายเพชรบุรีทีมช่องมอนเพชรเพชรบุรีผ่อนคลายเพชรบุรีทีมช่องมอนแถวต่อเรียงสี่นะครับแถวต่อเรียงสี่นะฮะ ในส่วนนี้เองทีมงานสว่างสรรเพชรก็จะร่วมด้วยช่วยกำกับขบวนต่อไปนะครับ เราจะมีรถนำขบวนนะครับ